สวัสดีค่ะ วันนี้เราเป็นพิธีกรมาจากรายการ V R Circle วันนี้เราได้มาอยู่ที่น้ำตกแจ้ซ้อนนะคะ ที่จังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์กันว่ามาเที่ยวเพื่อนนะคะ มาสัมภาษณ์เพื่อนที่มาเที่ยวด้วยกันว่า สนุกไหมที่มาเที่ยวค่ะ ไปหาผู้โชคดีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ไม่ได้ยินเนาะได้ยิน
อยากจะรู้ว่าท่านเนี่ยมาที่
มาแอลนี่ม่วนกอ
ผมม่วนครับ
ทำไมอ่ะ
บูฮู้เหมือนกัน
ท่านนี่ขอสามกรัมสามกรัม
สามกรัมใครรับบัก
สวัสดีค่ะคุณคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อเนตตี้ค่ะ อ๋อชื่อเนตตี้คุณเนตตี้ค่ะมาเที่ยวน้ำตกนี้สนุกไหมคะ
ไม่อะค่ะ
ทำไมล่ะคะ
น่าเบื่อค่ะ
ขอสามคำค่ะ
กูเบื่อมาก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนทค่ะ
คุณแนทค่ะ มาเที่ยวที่น้ำตกสนุกไหมคะ ทำไมอะคะ ขอสามคำค่ะ
เบื่อ เบื่อ
เซิร์ฟ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เจอกับผู้โชคดีท่านต่อไปแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ
บูครับ
วันนี้มาเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกครับ
เพราะ
ไม่รู้อะ
ขอขอขอสามพยางค์นะให้กับให้กับการมาเที่ยวครั้งนี้
ก้านะก้า
สามสามสามคำก็ได้สามพยางค์ กูขี้แมทจบ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
แพนเค้ก
คุณแพนเค้กค่ะมาที่นี่สนุกไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
ทำไมคะ
ร้อนหิวข้าว
ขอสามคำค่ะสามคำ
กูหิวข้าว
สวัสดี ว่าไงอ่ะ สวัสดีชาวโซเชียลแคมเดย์ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกแค่ซ้อนที่จังหวัดลำปางนะคะ นี่นี่เพื่อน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 หันไปหาเพื่อนเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน นี่ครับสภาพแต่ละคนดูบ่ได้ ก็ก็สวยดีแต่มันเหนื่อย นะเหงื่อออกด้วยร้อน ไม่มาเดินแล้ว ไม่มาแล้ว จ้านี่ก็เป็น น้ำตกแค่ซ้อนเมืองลำปางนะคะ ชั้น หนึ่งและสอง สองอยู่บนนู่นเออเห็นไหมเห็นไหมคนเยอะเลย
ถ่ายทำไม
นี่แตนเนอะห้องสิบ
ยา
ตั้ม
อืม
เออโยโย่ ตอนนี้อยู่น้ำตกแช่ซ้อนจังหวัดลำปาง มีอีเงือก เอ้ย นางเงือก
เด้
นางเงือกสี่ตัวเอ้ย
ไม่ไม่ไม่สามตัวสามตัว
อีกตัว
อีกตัวเฮ้ย นั่นมันฮิปโปอีก ดูดีๆ
<laughs>
ดูดีๆ ฮิปโปชัด
มีแมงสาบด้วย อ่ะอ๋อดูดีๆ มีแก้วหน้าม้าด้วยอ่ะ ในจานหนวดเขี้ยวก็มี ครบเลย ครบเลย
ๆครบเซตครบเซต
สวยนะ มาแอวกันเยอะๆเด้อ
แล้ว
บ๊ายบาย จีดิ้ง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 ดิ้ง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 คนนักเงา ปลาผม มาปะกันแหมแล้วเนาะ มาต้องไก่ที่หน้ากันเตือนนะ ปะกันแหมเมินอยู่ นี่นะ เป็นน้ำตกแช่ซ้อนจังหวัดลำปาง สวยดี อันนี้แค่ชั้นหนึ่งนะ เราไม่ได้ขึ้นไปหลายชั้นน่ะ เราเหนื่อย สวยดีมาเที่ยวกันเยอะๆนะ โอเค พอแล้ว